คุณคะ ไปเช็คดูมือถือตัวเองเดี๋ยวนี้ ไปเช็คดูช่องตัวเองเดี๋ยวนี้ค่ะ ขึ้นแบบนี้หรือยัง เร็วๆ ไปเช็คดู นี่ค่ะ ขึ้นแบบนี้หรือยังคะทุกคน ขึ้นแบบนี้หรือยังคะ ของใครขึ้นแบบนี้แล้วบ้างคะ ยินดีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีฝากลิงก์กันนะคะ เชิญคนไม่รู้จัก ให้เขากดลิงก์ทำยังไง ไปดูกันค่ะ เครื่องใครที่ขึ้นแบบนี้นะคะ นี่เลย คุณมีเวลาจำกัดนะคะ คุณมีเวลาจำกัดนะ นี่ไง เชิญเพื่อนคนที่หนึ่งนะ ได้เลยได้เลยนะคะ เชิญเพื่อนคนที่หนึ่งได้เลยประมาณนี้ ถ้าเชิญครบห้าคน โอ้โห ซื้อมือถือใหม่ได้เลยนะเนี่ย นี่เลยนะคะ วิธีการยังไม่พอนะ ถ้าคุณทำเสร็จสิ้นภารกิจที่หนึ่งนะ เชิญเพื่อนเพิ่มอีกสองคนได้อีกสี่ร้อยบาท เชิญเพิ่มสี่คน โอ้โห โอ้โห อย่าลืมดูระยะเวลาจำกัดด้วยนะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ชั่วโมงก็ประมาณวันกว่าๆนะคะ โอเค ไปดูกันแล้วจะทำยังไงนะคะ นี่เลย กรณีที่คุณจะเชิญเพื่อนนะคะ ใครมือใหม่นะ มาดูตรงนี้ค่ะ กดเริ่มต้นจากตรงนี้เลย ปึ๊บ กดเชิญ จากนั้นกดคัดลอกลิงก์จากตรงนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าคุณไม่แน่ใจคุณมาดูตรงนี้นะคะ มันมีอยู่สามขั้นตอนว่าคุณทำยังไงนะคะ ทำยังไงนะ แล้วก็หลายคนที่พลาดมากๆเลยกับขั้นตอนนี้ก็คือ เมื่อเพื่อนป้อนรหัสเชิญของคุณและคุณทั้งคู่ได้รับรางวัลแล้วเนี่ยนะคะ คุณจะต้องทำอยู่สามขั้นตอนอะ บางคนไม่ได้ทำนะ นี่นะคะทุกคน วันนี้ครูปุกกี้ก็จะพาทุกคนมาเอาลิงก์นะคะ มาแปะฝากไว้ที่เพจนะคะปึ๊บ อ่า ครูปุกกี้ก็จะไปที่แก้ไขตรงนี้นะคะ ของใครที่มีเพจนะคะ คุณสามารถมาเอาลิงก์แปะไว้ นี่คือวิธีการแปะลิงก์นะคะปึ๊บ ก็วางอย่างนี้ นี่เป็นลิงก์ใหม่แล้วนะ แล้วก็กด อันนี้นะคะ มีสิทธิ์รับสูงสุด ครูปุกกี้ก็จะเพิ่มเป็น ห้าพันห้าร้อย บาท บวก แปดพัน บาทนะคะ แล้วก็จะบอกว่าจิ้มลิงก์ อ่า ปึ๊บ ก็ประมาณนี้นะคะ รับสิทธิ์ อ่า พิมพ์ว่ารับสิทธิ์จิ้มลิงก์ นี่นะคะ คุณกี้ก็จะพิมพ์แบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะกดบันทึกค่ะ ปึ๊บ กดบันทึกเสร็จแล้ว จากนั้นก็จะแชร์ไปที่เฟซส่วนตัวนะคะ แบบนี้เลย เขียนที่โพสต์ ปึ๊บ แล้วก็แชร์ไปที่เฟซส่วนตัวนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ คุณก็มีสิทธิ์แล้ว มือใหม่ลองทำดูนะ กดติดตามช่องไว้ค่ะ